สวัสดีครับ เรามาพบกับรายการเด็ดอสังหานะครับ รายการดีๆนี้จัดขึ้นมาโดยทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับ เราจัดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าทรัพย์สิน ผังเมืองการใช้ที่ดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรรู้ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนั่นเองนะครับ เราถือว่า knowledge is not private property ควรจะแบ่งปันกันนั่นเองนะครับ เรามาชมรายการนี้กันเลยนะครับ
สวัสดีครับ อดิศักดิ์ สถิตธรรมรงค์ กรรมการผู้จัดการบริษัท รีแม็กซ์ Greenway ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมมนามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Farming แล้วก็ Listing ที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็มีเวลาก็เลยอยากจะแบ่งปันอย่างนี้นะครับ คืออยากจะบอกว่าในอาชีพของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ผมว่าสิ่งที่นายหน้าคิดแล้วก็กังวลอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของรายได้ แน่นอนครับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีรายได้ หลายคนเข้ามาในอาชีพนี้เพราะว่ารายได้เป็นตัวจูงใจ แต่เมื่อหลายคนเข้ามาในอาชีพแล้วเนี่ย เชื่อว่าหลายคนก็คงเจอปัญหาเดียวกัน ก็คือว่ารายได้มันไม่แน่นอน บางเดือนรายได้สูง บางเดือนรายได้ต่ำ พูดง่ายๆก็คือมันสวิงนะครับ เขาเรียกรายได้มันไม่สม่ำเสมอ อันนี้คือปัญหาของของนายหน้านะครับ ทีนี้วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือว่าทำยังไงนายหน้าอย่างเราเนี่ยถึงจะมีรายได้ที่แน่นอนทุกเดือนพอกับค่าใช้จ่าย อย่างน้อยต้องพอค่าใช้จ่ายนะครับ รายเดือนค่าใช้จ่ายในการกินอยู่ในชีวิตประจำวัน การที่นายหน้าคนหนึ่งจะสามารถไปทำงานใหญ่หรือคิดงานใหญ่ได้เนี่ยหรือมีเวลาที่จะไปคิดงานใหญ่ได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องมีรายได้ที่มั่นคงแน่นอนก่อน การจะไปเขาเรียกไปลุ้นเอาแต่เคสใหญ่ๆ โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเดือนนี้จะมีรายได้ไหม เรียกว่าเรียกเรียกว่าเหมือนกับเกมชิงร้อยชิงล้านอะไรประมาณนี้ คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็อดเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เกมที่นายหน้าควรจะเล่นนะครับสำหรับคนที่ทำนายหน้ามืออาชีพจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะแบ่งปันก็คือว่าผมมี สี่ ขั้นตอน จริงๆมันเป็น สี่ ขั้นตอนง่ายๆ แล้วก็พื้นฐานมากๆสำหรับการที่คนคนหนึ่งจะทำธุรกิจนายหน้าได้อย่างยั่งยืนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย ผมเรียกว่าเป็นการ farming ขั้นตอนที่หนึ่งเลยคือการ farming farming หมายถึงพื้นที่เชี่ยวชาญ พื้นที่ที่เรารู้จัก รู้จักรู้จริงกับมันดีนะครับ เป็นพื้นที่ที่เราได้เปรียบคนอื่น นะครับ เรารู้จักทุกอย่าง ทั้งทางด้านกายภาพ ถนนหนทาง หมู่บ้านนะครับ มีหมู่บ้านอะไรบ้าง เล็กใหญ่ยังไง มีขนาดเท่าไหร่นะครับ สิ่งนี้คือในเรื่องของด้านกายภาพ นอกเหนือจากการรู้จักในด้านด้านกายภาพ สิ่งที่ต้องรู้คือด้านที่ลึกลงไปกว่านั้น คือด้านในด้านประชากรนะครับ หรือเรียกง่ายๆคือในด้าน demographic คนอยู่เป็นใครนะครับ อายุเท่าไหร่ ทำงานที่ไหนนะครับ เหตุสาเหตุอะไรที่เขาอยู่ตรงนั้น สาเหตุอะไรที่เขาอยากขาย นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือข้อมูล ของนายหน้าที่อยู่ในพื้นที่ เรียกง่ายๆว่า เขาเรียกว่าเจ้าถิ่น ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับนายหน้าคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็เป็นเจ้าถิ่น รู้ทุกอย่าง รู้จักคนขาย รู้จักคนซื้อนะครับ นายหน้าที่มีพื้นที่ทำงาน หรือมีพื้นที่เชี่ยวชาญที่เรียก farming เป็นของตัวเองนะครับ เขาทำงานอยู่ในพื้นที่ เขามีข้อมูลอยู่ในพื้นที่ รู้ความเคลื่อนไหวในพื้นที่ทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้เปรียบกับนายหน้าคนอื่น เวลาเขาเจอผู้ขาย ผู้ขายก็จะชอบที่จะคุยกับนายหน้าแบบนี้ เพราะว่านายหน้าสามารถที่จะให้ข้อมูล ให้ รายละเอียดอะไรต่างๆ ได้ถูกต้อง ผู้ซื้อเองก็ชอบนายหน้าแบบนี้นะครับ เวลาเจอ สามารถที่จะทำให้เขาตัดสินใจอะไรต่างๆได้นะครับ ทีนี้นอกเหนือจากการที่นายหน้าจะต้องรู้จัก สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในพื้นที่เราแล้วเนี่ย นายหน้ายังต้องเป็นที่รู้จักของลูกค้าด้วยนะครับ ความหมายก็คือว่าเมื่อเวลาลูกค้าอยากจะซื้ออยากจะขายจะต้องนึกถึงนายหน้าคนนี้ก่อน เพราะฉะนั้นหลักการของการทำ farming ก็คือว่าคุณจะต้องรู้จักรู้จริง แล้วก็ทำซ้ำย้ำพื้นที่บ่อยๆนะครับ ในพื้นที่เดิมๆ อย่าไปเปลี่ยนพื้นที่บ่อยๆ ทำซ้ำในพื้นที่เดิมๆ จนคุณรู้จักพื้นที่ จนคนในพื้นที่รู้จักคุณ นั่นแหละครับ คุณจะมีความเชี่ยวชาญและได้เปรียบกันนายหน้าคนอื่นนะครับ ขั้นตอนที่สอง คือ pricing pricing คือการกำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์ เราต้องยอมรับไปก่อนนะครับว่าทุกวันนี้บ้านมือสองที่อยู่ในตลาดเนี่ย มันมีจำนวนของการขายเนี่ยมากกว่าความต้องการซื้อเนี่ยเกือบสิบเท่า นะครับ แปลอะไร แปลว่าบ้านสิบหลัง จะมีการซื้อหรือการขายออกไปได้จริงๆเพียงแค่หนึ่งหลัง ทีนี้ถ้าเกิดนายหน้า อยากจะขายบ้านให้ได้เนี่ยถามว่าเราจะต้องดูอะไร เราต้องยอมรับก่อนว่าครับว่า บ้านมือสองเนี่ยมันก็มีข้อด้อยอยู่หลายอย่าง นะครับ ข้อด้อยในเรื่องของสภาพบ้าน ข้อด้อยในเรื่องของการชำรุดทรุดโทรม ข้อด้อยในเรื่องของความล้าสมัย นะฮะ บ้านบางทีตกแต่งไปแล้วก็ไม่ใช่เป็นข้อดีนะครับ บางทีตกแต่งไปแล้วไม่ถูกใจผู้ซื้อ แล้วไปคิดราคามูลค่าเขาเพิ่ม ผู้ซื้อก็ ไม่ได้ไม่ได้อยากจะจ่ายตรงนั้นเท่าไหร่มันก็ทำให้มูลค่าบ้านมันสูงขึ้นการขายมันก็ยากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญและเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้บ้านมือสองสามารถขายได้นั่นก็คือเรื่องของราคา ซึ่งมันจะต้องสมดุลหรือเหมาะสมกับมูลค่าของบ้านที่ลูกค้าประเมินหรือให้ค่ากับมันนะครับ ดังนั้น ในหน้าที่ อยู่ในพื้นที่นะครับในหน้าที่เชี่ยวชาญในพื้นที่เนี่ย จะสามารถ ให้คำแนะนำกับผู้ขายในการกำหนดราคาที่เหมาะสมได้ คำว่าราคาเหมาะสมไม่ได้หมายถึงว่าราคาต้องถูกเสมอไปนะครับ นะครับการตั้งราคาที่ถูกเกินไปก็ทำให้ผู้ขายเสียโอกาสในการได้เงินแต่การตั้งราคาที่แพงเกินไปก็ทำให้ผู้ขายเสียโอกาสเสียเวลานะครับแทนที่จะขายได้ก็ไปคาดหวังกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้จนเวลาผ่านไปแล้วค่อยคิดได้หรือค่อยรู้เนี่ยมาขายตอนนั้นบางที ราคามันก็ไม่ได้อย่างที่ควรจะได้นะครับยังไม่นับกับเวลาที่มันสูญเสียไปเพราะฉะนั้นในหน้าที่เชี่ยวชาญพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้ว่า บ้าน ที่ราคาที่เหมาะสมเนี่ยควรจะกดกำหนดราคาที่เท่าไหร่ถึงจะสามารถ แข่งขันกับบ้านมือหนึ่งได้ถึงจะแข่งขันกับบ้านคู่แข่งที่อยู่ในตลาดได้และได้ในราคาที่เหมาะสมนะครับนี่คือปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้บ้านมือสองสามารถขายได้และเป็นหนึ่งในสิบของลูกค้าที่จะเลือกนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ผมเรียกว่าเป็น exclusive listing ในหน้าทั่วไปหรือเจ้าของบ้านจะเข้าใจแล้วก็รู้จักกันในนามว่ามันเป็นสัญญาแต่งตั้งตัวแทนแบบปิดหรือสัญญาแต่งตั้งตัวแทนรายเดียว แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ไม่คิดว่ามันเป็นสัญญาแต่งตั้งตัวแทนรายเดียวผมคิดว่ามันเป็นสัญญา ข้อตกลงให้ความร่วมมือด้วยกัน นะครับระหว่างผู้ขายกับนายหน้า สัญญาแบบนี้เป็นสัญญาที่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าผู้ขายนะครับ ก่อนที่จะให้สัญญาแบบนี้กับนายหน้าคนใดก็ตามแนะนำว่า ให้มีการพูดคุยสัมภาษณ์ แล้วก็ให้แน่ใจว่าเขาเนี่ย รู้จักทรัพย์รู้จักพื้นที่และมีความสามารถเพียงพอที่จะสามารถทำให้ทรัพย์ของคุณเนี่ยขายออกไปได้เพราะคุณกำลังจะมอบสิทธิ์ให้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนรายเดียวแต่ในขณะเดียวกันนายหน้าคุณก็มีสิทธิ์เลือกเช่นเดียวกัน ก่อนที่คุณจะทำสัญญารับฝากขายรายเดียวกับผู้ขายรายใดก็ตามนะครับคุณต้องมั่นใจว่าทรัพย์นั้นผู้ขายคนนั้นเนี่ย อยู่ใน อยู่ในหลักเกณฑ์นะครับที่คุณมองเห็นว่าคุณสามารถที่จะขายทรัพย์ให้เขาได้ผู้ขายมีแรงจูงใจพอทรัพย์เป็นทรัพย์ที่สามารถทำการตลาดได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ทั้งสองฝั่งนะครับพูดคุยปรึกษาหารือสัมภาษณ์ซึ่งกันและกันจนมั่นใจไว้วางใจด้วยกันแล้วเนี่ย สัญญาแต่งตั้งตัวแทนรายเดียวคือสัญญาที่จะผูกพันเป็นเหมือน พันธสัญญาซึ่งกันและกันว่านับจากนี้ต่อไปเนี่ยทั้งสองคนเราจะเดินไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือทำให้บ้านเนี่ยสามารถขายได้นะครับ สัญญาแบบนี้เป็นสัญญาเดียวที่ทำให้ผู้ขายนะครับมั่นใจได้ว่าคุณจะได้นายหน้าที่ตรงไปตรงมาและยืนอยู่ข้างคุณนะครับคอยรักษาผลประโยชน์ของคุณในขณะเดียวกันนายหน้าคุณก็มั่นใจได้ว่าคุณสามารถที่จะทุ่มเทกำลังกายกำลังทรัพย์และความตั้งใจทั้งหมดลงไปให้กับทรัพย์นั้นจนกว่ามันจะสามารถขายได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ จะทำให้เราสามารถเดินต่อไปได้นะครับขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ ก็คือเรื่องของการทำ marketing หลักการของการขายบ้านมือสองเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้บ้านสามารถขายได้รวดเร็วและได้ในราคาดีเนี่ย คือหลักการที่ ทำยังไงให้คนจำนวนมากได้รู้ว่าบ้านหลังนี้กำลังต้องการขายนั่นคือนั่นคือหลักการตลาดนะครับ ในหน้า หลังจากที่ได้รับสัญญาแต่งตั้งแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการตลาดในเรื่องของ ออฟไลน์ติดป้ายป้ายหน้าบ้านป้ายล็อกทรัพย์นี่คือสิ่งที่นายหน้าทั่วไปทำอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาอาจจะทำมากกว่าคือเขาทำอย่างสม่ำเสมอ นะครับในหน้าที่อยู่ในพื้นที่ในหน้าที่เชี่ยวชาญพื้นที่และอยู่กับตลาดจริงๆเนี่ยเขาจะเขาจะเน้นทำป้ายป้ายติดป้ายถูกถอดก็ไปติดซ่อมอะไรก็ตามนอกเหนือจากนั้นก็คือสื่อทางด้านออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับพวกนี้เขาก็จะทำแล้วคอย กระตุ้นอะไรต่างๆให้ทรัพย์เนี่ยสามารถขายได้หรือวิธีการอื่นใดการทำการตลาดไม่ได้หมายถึงมีแค่ออนไลน์ออฟไลน์มันยังมีเรื่องของการทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านนะครับการรู้ว่าใครคือต้องการซื้อต้องการต้องการที่จะซื้อทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็น marketing ทั้งหมด แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกมากไปกว่านั้นก็คือว่า marketing เนี่ยจริงๆมันเป็นเพียงแค่สื่อเป็นแค่เหมือนกับ อะไรที่นำคนซื้อหรือคนที่มีความต้องการซื้อเนี่ย มามาที่ประตูเท่านั้นเองเหมือนเป็นประตูบานหนึ่งเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่นายหน้าต้องเข้าใจก็คือว่าหลังจากที่สื่อหรือ Marketing นำผู้สนใจซื้อเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ย หน้าที่ หลังจากนั้นในการ เชื้อเชิญให้ลูกค้าเข้ามา อยู่กับคุณ อยากจะทำงานกับคุณ หรือ ให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของการซื้อการขายเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของตัวแทนแล้วครับ หน้าที่ในการปิดการขายเป็นหน้าที่ของตัวแทนไม่ใช่เป็นหน้าที่ของสื่อเพราะฉะนั้นนายหน้าต้องเข้าใจว่าการให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมานะครับการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง การ ช่วยเหลือ นะครับการรู้ว่าเขาต้องการอะไร ไปเชื่อมโยงกับทรัพย์ที่เรามีในพื้นที่ การหาทางออกของปัญหานะครับของผู้ซื้อ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการเจรจาต่อรอง การรับข้อเสนอ การการปรับแผนการตลาดอะไรต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ทรัพย์นี้มันสอดคล้องกับสภาพตลาดที่เป็นจริง อันนี้เป็นหน้าที่ของตัวแทนที่จะทำ หลังจากที่สื่อนำคนซื้อเข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของ Marketing ทั้งหมด ก็โดยสรุปแล้วนะครับ นี่ก็คือ สี่ ขั้นตอนที่ผมพูดถึงนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการ farming นะครับ นายหน้าต้องมีพื้นที่เชี่ยวชาญ พื้นที่ที่คุณได้เปรียบนายหน้าคนอื่น อันที่สองคือการกำหนด pricing การกำหนดราคาที่เหมาะสมสำหรับทรัพย์นะครับ ที่จะทำให้สามารถแข่งขันกับบ้านมือหนึ่งนะครับ แข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้ อันที่สามคือ exclusive listing นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องมือที่จะให้ความมั่นใจ กับคุณในการที่คุณจะทำงานและทุ่มเทและโฟกัสกับการขายทรัพย์นั้นจริงๆ จนกระทั่งนึกถึงเรื่องของ Marketing นะครับ นายหน้าที่สามารถที่จะทำ สี่ ปัจจัย สี่ องค์ประกอบนี้ได้ครบถ้วนนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณมั่นใจได้แน่นอนคือ วันนี้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าการซื้อการขายจะยากแค่ไหนก็ตาม ตราบใดที่คุณยังชำนาญพื้นที่ คุณยังอยู่ในพื้นที่เดิมๆ คุณรู้แน่นอนครับว่าใครที่ต้องการซื้อต้องการขาย คุณยังสามารถสร้างรายได้ ได้อย่างแน่นอนในแต่ละเดือนแต่ละเดือน หลังจากนั้นแล้วนะครับ คุณถึงจะมีเวลาไปคิดต่อครับว่า ทำยังไงเราถึงจะไปขายทรัพย์ใหญ่กว่านี้ ทำไงเราถึงจะไปขาย โครงการที่มัน สร้างมูลค่าเพิ่มได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ คิดว่าคงน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับสำหรับการทำอาชีพนายหน้าอาชีพธุรกิจ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็ ขอบคุณครับ
เรามาดูการเปลี่ยนแปลงราคาที่ดินในเขาค้อนะครับ ในรอบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาว่าเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้าง โดยผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นมาตั้งแต่อายุสิบห้า
ใช่ครับ
โอ้โห อายุสิบห้านี่ตอนนั้นพศเกิดพศสองห้าหนึ่งศูนย์
จริงๆแล้วที่ผมบอกผมท้อนะสองพันห้าร้อยเก้านั่นแหละ
โอ้เราๆนั้นแหละนะ
สองพันห้าร้อยเก้า
โอ้ นะเสร็จแล้วพอเอ่อเอ่อสงครามสงบปีไหนนะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ครับ
สองพันยี่สิบสี่แล้วก็ทางราชการก็เลยจัดที่ให้คนละกี่ไร่นะ
ครับ ยี่สิบครับ
ยี่สิบไร่แล้วของคุณสุรัตน์นี่ได้มายี่สิบไร่เหมือนกัน
ครับ ยี่สิบครับ
โอ้ตอนนั้นยังไม่มีลูกเมียเนี่ยก็ให้แล้วเหรอ
โอ้ยังครับยังไม่มีเขาเขาจัดสรรให้แล้วครับจัดสรรเฉพาะตัวรอสนะคะราษฎรอาสาสมัครนั่นแหละ
แล้วก็ให้เลย เออโอ้จัดสรรให้เลยนะ โอ้อสเรียกอสเนี่ยนะอ๋ออ๋อได้ยี่สิบไร่ตอนนี้ขายไปยัง
ยังไม่ได้ขายครับ
โอ้ สุดยอดเลยนะโอ้นี่แปลว่ายั่วทนต่อกิเลสยั่วยวนได้นะเพื่อนเพื่อนขายหมดยัง
<laughs> อืมก็เยอะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะขายกันจะหมด
สมัยนั้นนี่มีเขาจัดสรรให้กี่กี่คน ประมาณกี่คน
เขตของหมู่เจ็ดก็จะประมาณสัก สามสิบสี่อืม
ไม่เกินห้าสิบแล้วกัน
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินห้าสิบนะ
นะฮะ
แล้วห้าสิบรายนี้เนี่ยนับถึงวันนี้นะสองสี่ถึงหกสี่เนี่ยสี่สิบปีนี่เหลือกี่รายที่ยังยังเป็นเจ้าของอยู่อย่างของคุณสุรัตน์นี่เป็นเจ้าของอยู่
อ๋อที่ที่ที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนั้นก็น่าจะเหลือประมาณสักสิบได้ครับ
อืมมีสักกี่เออ สิบได้นะ
ครับ
อ๋อที่เหลืออีกประมาณสักสี่สิบก็ขายกันไปหมดแล้วเอาแล้วขายหมดแล้วเขาไปไหนต่อ
ก็ก็จะมีที่เอ่อที่ที่ที่ไร่ใช่ไหมฮะที่ไร่เนี่ยคนละยี่สิบไร่นะต่อแปลงนะ
อ่า อ่าใช่ อ่า
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยที่อยู่อาศัยคนละสองงานครับอ่าส่วนใหญ่ก็
อ่าสองงาน อ่าเอาแล้วเขาขายที่เหลือเหลือแต่ที่นาที่อยู่อาศัยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วไปบุกรุกต่อหรืออะไรเปล่า
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้นะ เอาแล้วก็บางคนก็ต้องย้ายออกไปนอกพื้นที่เลยสิ เพราะไม่มีไม่ไม่มีที่ทำกินแล้วเนี่ยเหลือแต่ที่บ้านอย่างเดียว
เอ่อที่ที่อยู่อาศัย
เออเหลือแต่ที่
ส่วนใหญ่เขาก็อยู่ได้ครับอยู่
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ได้ออกนะ
อ๋ออยู่นะแต่ว่าขายที่เป็นเอ่อเรียกว่าจากห้าสิบเหลือแค่สิบเท่านั้นเองที่ยังเป็นเจ้าของอยู่เนี่ยนะ
ครับ ถูกถูกครับ
โอ้โหแล้วที่ตรงนี้เนี่ยเห็นเป็นที่ของเพื่อนใช่ไหมสมัยก่อนสิบสมัยก่อนยี่สิบไร่นี่เมื่อเก้าปีที่แล้วนี่เห็นบอกเก้าปีที่แล้วนี่เอ่อเป็นเงินเท่าไหร่นะ
ใช่ เอ่ออยู่ที่จุด
จุดเนี้ยจุดเนี้ย
จุดนี้ก็ประมาณเงินแสนครับ
เออกี่แสนห้าแสนหกแสน
ประมาณไม่ไม่ถึงสี่ห้าแสนครับ
อ๋อสี่ห้าแสนนะ
ครับ
ยี่สิบไร่นี่สี่ห้าแสนนะโอ้อ่ายี่สิบไร่สี่ห้าแสนนี่ก็ไร่หนึ่ง
อืมไม่มีครับสปก
โอ้ไร่หนึ่งสองหมื่นกว่าบาทเองแน่นอนนะ
อ่าถูกถูกครับถูก
โอ้โหแล้วถ้าเดี๋ยวนี้เอ่อเท่าไหร่แล้ว
อ๋อถ้าคิดกันจริงๆก็แพงฮะ
เออตรงตรงบริเวณนี้เท่าไหร่แล้ว
อืม
ตรงที่บอกว่าตรงแถวๆนี้ที่ที่เป็นเอ่อ
แถวนี้เลยนะ
ที่เป็นรีสอร์ทอันนี้กลายเป็นรีสอร์ทขึ้นมานี่
อืมถ้ากลายเป็นรีสอร์ทแบบนี้ก็จะประมาณห้าสิบได้
ห้าสิบล้านเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห ห้าสิบล้านแต่ห้าสิบล้านนี่เราหักค่าก่อสร้างไปเจ็ดล้านค่าปรับปรุงนู่นนี่ไปสมมติว่าสิบล้านแสดงว่าราคาที่ดินเพิ่มจากเอ่อ ห้าแสนเป็นยี่เป็นสี่สิบล้านเลยเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
เนาะโอ้โหห้าแสนเป็นสี่สิบล้านในเวลา แค่ไม่ถึงสิบปีเอาเสียว่าสิบปีแล้วกันนะโอ้โหขึ้นกระฉูดขนาดนั้นเลยนะ
ครับ ขึ้นครับขึ้น
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดใครมีที่ขายถ้าใครมีที่ยังถือครองอยู่ทุกวันนี้นี่ก็สบายเลยนะเอ้าที่ของคุณสุรัตน์เองเนี่ยที่บอกเหลืออยู่ยี่สิบไร่นั้นเนี่ยถ้าเป็นวันนี้นะเกิดขายขึ้นมาเนี่ยแต่ไม่ขายแล้วครับแต่ถ้าเกิดขายขึ้นมานี่คิดว่าราคาที่ดินเป็นเงินเท่าไหร่ จากที่เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านแล้ว
อืม
ไร่ละไร่ละเท่าไหร่ ไร่ละสองล้านได้ไหม
ไม่ไม่ถึงครับโซนโซนนู้นจะไม่ถึง
เออล้านห้าได้ไหม
ใกล้เคียงครับ
เออถ้ายี่สิบไร่ล้านห้านี่นะก็เท่ากับสามสิบล้านเข้าไปแล้วนะแต่ตอนนั้นนี่เขาให้มาเปล่า
ครับ
เมื่อสี่สิบปีแล้วโอ้โหแต่นี่เป็นเพราะว่าอะไรไปรบกับเขามาแล้ว
อืมถูกต้อง
รอดชีวิตมานะ
ครับ
อะไรที่ไม่รอดนี่ก็อดเลยนะ
<laughs> ถูก
โอ้โห
อ่าที่ไม่รอดก็อด
โอ้นะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งนะเนี่ยเพียงแต่ว่านั่งบนกองเงินกองทองนะคุณสุรัตน์นะโอ้นี่สุดยอดจริงๆนะต้องขอบคุณมากเลยครับที่
ครับ
ได้มีโอกาสรู้จักคุณสุรัตน์มารอด
ครับ ครับใช่ใช่
โชคดีครับขอให้มีสุขสวัสดิ์
ครับเช่นกันนะครับเช่นกันครับครับ
สวัสดีครับครับเช่นกันครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
โดยสรุปนะครับอาจจะกล่าวได้ว่า เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั้น แทบจะไม่มีราคาเลยครับ เพราะว่าทางราชการให้ที่ดินกับชาวบ้านเปล่าๆ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบสาม หรือเกือบ สิบ ปีถัดมาเนี่ยครับ ราคาที่ดินที่นายทุนมากว้านซื้อจากชาวบ้านเนี่ยครับ ไร่ละแค่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้เนี่ยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออีก สามสิบ ปีถัดมาเนี่ยครับ ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นมา จาก สองหมื่น บาทต่อไร่นะครับ กลายเป็น สองล้านบาทต่อไร่ หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย เท่า เท่ากับว่า สามสิบ ปีมานี้เนี่ยครับ แต่ละปีราคาที่ดินเพิ่มขึ้น สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะในช่วง สิบ ปีแรกของขึ้นกระฉูดกว่านี้อีกครับ นี่แหละครับ ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นถึง สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในช่วงแรกๆอาจจะเพิ่มขึ้นปีหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ แต่ในช่วงปัจจุบันนี้อาจจะปีละสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่การเพิ่มขึ้นของราคาที่ดินกระฉูด ถึง หนึ่งร้อย เท่าตัวนี้ คำถามสำคัญนะครับ ก็คือว่า แล้วใครได้ใครเสีย ประเทศชาติและประชาชนโดยรวมได้อะไรหรือเปล่า
มาดู ลานหินปุ่ม ผาชูธง เขามีข้อห้ามเลยนะครับทิ้งขยะ ขีดเขียนเก็บหินเก็บพันไม้ล่าสัตว์ นำอาวุธเข้าไปยิงปืน ส่งเสียงดังเนี่ยนะครับทำลาย ป้ายต่างๆไม่เชื่อฟังคำสั่งทั้งหมดนี้ต้อง ถูกปรับหรือจำคุกอยู่นะครับ ลานหินปุ่มครับนี่ เขาบอกว่า อยู่ที่หน้าผานะครับ สูงประมาณหนึ่งฟุตคาดว่าเกิดจากการสึกกร่อนตามธรรมชาติ ไปตามไปดูครับ เดินต่อกันครับ ลานหินปุ่ม มีสุสานนักรบด้วยครับ ลานหินปุ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ผาชูธง โอ้เกือบสองโล ที่หลบภัยทางอากาศนี่ลานอเนกประสงค์ เดินต่อไปครับ ไม่เกินหนึ่งกิโล ระวังลื่นว้าว ดีใจด้วยครับ เดินมาตั้งนานถึงครึ่งทางแล้ว ผาหินกบโอ้ หินนี้ รูปร่างแปลกดีครับ ดีไม่หล่นลงไป ชื่อผาหินกบ สุดยอดไหมครับ ผาหินกบ สุดยอดไหมครับ ผาหินกบ ผาหินหัวใจครับโอ้เท่ดีไหมครับ ผานาคราช โอ้ เนี่ยเหมือนกรงเล็บนาคราชไหมครับ การกัดกร่อนหรือ erosion หรือว่าการผุพังนะครับ นะเป็นกระบวนการที่ทำให้เปลือกโลก หลุด ละลายไปนะครับ นี่การผุกร่อนก็เป็นกระบวนการที่ทำให้หิน ผุพัง สลายไปเพราะน้ำฝนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือกระบวนการสองอย่างซึ่งทำให้เกิด หินรูปร่างแปลกๆเนี่ยครับ ในอนาคตรูปร่างอาจจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ ทางเดินครับ ว้า ยังเป็นป่าอยู่เลยครับ โชคดีที่ ไม่ขึ้นเขา เพียงแค่เดินไปเรื่อยๆ เดินอีกระยะเดียวครับ ใกล้จะถึงแล้ว จุดเริ่มต้น ลานหินปุ่ม ไปดูกันครับร่องหินลึกมากนะครับระวัง มาถึงแล้วครับ ลานหินปุ่มโอ้แม่เจ้า ดูสิครับหินปุ่ม อีกนิดนึงครับจะถึงแล้ว ของแท้อยู่ข้างหน้านี่ยังไม่ถึง แต่ตรงนี้ก็สวยแล้วครับ มีโอกาสเดินเตะได้ด้วย
ผลไม้สุกมันก็จะออกมาหากิน
ระวัง ผาชูธง และลานหินปุ่มครับ นี่ สุดยอดไหมครับ ทัศนียภาพ ลานหินปุ่ม สวยไหมครับโอ้แม่เจ้า นี่แหละครับลานหินปุ่ม ผู้พิชิตลานหินปุ่มครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เมตรโอ้แม่เจ้าแต่จริงๆขึ้นนิดเดียวครับขับรถ แล้วก็เดินอีกประมาณโลเศษๆครับ
เขาบอกลานหินปุ่มเนี่ยครับ เป็นตามธรรมชาตินะครับเกิดจากการ กัดกร่อนของลม แล้วก็ ฝนนะครับ แต่เดิมบริเวณนี้ เป็นสถานที่พักผ่อนของ สมาชิก พรรคคอมมิวนิสต์นะครับ หลังจากการสู้รบเพราะว่าอากาศเย็นสบายดีครับ แต่นั่นคือเหตุการณ์เมื่อ สี่สิบกว่าปีก่อนครับ แก่งผาลาดอู สวยไหมครับ ผาลาด ผาว่าค้ำ มีต้นว่าค้ำอยู่ ถึงแล้ว ผาชูธงครับ ผาชูธง หนึ่งพันสามร้อย เมตร ผู้พิชิต หนึ่งพันสามร้อย เมตรแต่เดินขึ้นมานิดเดียวครับ ที่ผาชูธงครับ สวยไหมครับ ทัศนียภาพ แล้วเราขนาดนี้นะ แล้วตอนลงอย่างนี้ อีกรอบครับ ผาชูธง หนึ่งพันสามร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ชาติย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดกลับ การเดิน ก็ไม่ธรรมดาครับโอ้ สวยไหมครับเส้นทาง ไม่ธรรมดา สุสานนักรบทปทครับ ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยครับ สุสานนักปฏิวัติ นักรบทปท
หมดเวลาซะแล้วครับสำหรับรายการเด็ดอสังหาในวันนี้นะครับ เลี้ยงงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรา รายการของเราก็ถึงเวลาที่จะเลิกรากันไปในวันนี้เนี่ยครับหวังว่าท่านจะได้ประโยชน์กันตามสมควรเนี่ยครับ คราวหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับจากศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยวันนี้ผมและทีมงานต้องขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆทางด้านอสังหาริมทรัพย์กันนะคะ